พัด หนูดูอะไรลูก ดูผีเสื้อ แล้วเดินตามมันเลยเหรอ แล้วเข้าป่ามาเนี่ยนะ แล้วหนูจะทำไมมันนะลูก จับมันเหรอ จะจับมันเลยเหรอ อาย จะทันมันหรือไงเอ้า เออ คือที่ยืนจดๆ จ้องๆ อยู่ตั้งนานนี่คือจะจับผีเสื้อเหรอ หนูจะจับผีเสื้อเหรอ โอ้โห มาเก็บผักอีไร เอาลูกมาด้วย เห็นผีเสื้อตอมดอกไม้ป่าวิ่งจ้า ยืนนิ่งเลย จับไม่ได้หรอกลูก จับมันไม่ได้หรอกลูก มันบิน มันก็บินหนีอะติ ไหนอะ ไหนอะ นั่นเลยเหรอ ไหนไหนแม่ดูสิ ไหนแม่ดูสิ โอ้ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ โห เอาไหม เอาไหม หนูเอาไหม ฮะ ฮะ เอาไหม หนูจะทำไมมัน หยอกมันเหรอ หยอกมันเนี่ยนะ อ๋อ หยอกผีเสื้อ โอ้โห โอ้โห หยอกผีเสื้อก็ได้เหรอ หยอกผีเสื้อก็ได้ ว้าย บินไปแล้ว นู่น นู่น บินไปแล้ว บินไปไหนแล้ว บินไปนู่นแล้ว นู่น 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 ไปต้นโน้นแล้วนู่น บินไปต้นโน้นแล้ว บินไปต้นโน้นแล้ว เออ เต็มเลย เต็มเลย บินไปแล้วลูก นู่น ไปช่วยพ่อดีกว่า ไปช่วยพ่อเก็บผักอีไรดีกว่าปะ ฮะ ฮะ ไปช่วยพ่อเก็บผักอีไรเหรอ จะไปตามผีเสื้อต่อเหรอ อ๋อ เออ มันก็บินนะติลูก ไปใกล้มันน่ะ เอาไว้ดูอย่างเดียวก็พอ นี่ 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 มันบินมานี่แล้วเนี่ย นี่ นั่นไง นั่นไง เอาไว้ดูอย่างเดียวก็พอลูก จับไม่ได้หรอก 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 ไปยัง ไป นู่น พ่อเดินไปโน่นแล้ว พ่อเดินไปโน่นแล้ว นู่น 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 พ่อเดินไปเก็บผักอีไรตรงนู้นแล้ว พ่อเดินไปเก็บผักอีไรตรงนู้นแล้ว ไปหาพ่อปะ ไป เออ ใส่กางเกงโชว์ดาก ย่อง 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 จับไม่ได้หรอกลูก มันก็บินไปทั่วแหละ ระวังล้มนะ พัด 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 แม่จะไปแล้วเนอะ แม่จะไปบ้านแล้วนะ อ้าว เพลิดเพลิน ไม่สนใจเลย เห็นผีเสื้อป่า ดีใจ ดีใจ แม่กลับบ้านแล้วนะ พัท ใส่กางเกงโชว์ดาก อ้าว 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 ลุก ลุก ทำเอง ลุกเอง ดึงกางเกงขึ้น ดึงกางเกงขึ้นดิลูก หลุดตูดแล้วน่ะ กางเกงหลุดตูดอะ ดึงขึ้น ปะ กลับบ้านกัน เร็ว เดี๋ยวจะไปดูรถไถไปเปล่า ไปดูรถไถอะ ไปไหม ไปปะล่ะ ไปทางนี้ลูก ไปขึ้นรถ ขึ้นรถไปดูรถไถกัน ไปเถอะ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้ว